ครับสวัสดีครับท่านผู้ติดตามนะครับและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับก็ มาดูของท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับท่านแรกนะครับก็เป็นของแอดปรีชานะครับแอดปรีชาก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ3ตัวโต้นะครับ950นะครับก็ออกข้างบนนะครับ0 095นะครับและยังให้95มาด้วยนะครับ ก็ออก95บนนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางเราก็เสนอตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ ครับก็ไม่เชื่อจริงๆก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับคลิปใน YouTube ย้อนหลังได้นะครับว่าให้จริงถูกจริงนะครับให้ก่อนหวยออกนะครับครับก็ มาดูของงวดประจำวันที่16มีนาคมนะครับก็ให้มานะครับ64ก็ออก46ข้างบนนะครับแล้วงวดประจำวันที่1มีนานะครับก็ให้มานะครับ98นะครับก็ออก98ข้างล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับก็ให้เลขมาแล้วนะครับ ครับ3ตัวนะครับเลขที่ให้มาก็มี5 4 2 7 5 3 8 5 3 7 4 3นะครับ ครับแล้วก็2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี5 4 5 2 4 2 7 5 7 3 5 3 8 5 4 3 7 4นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ราศีมีนนะครับราศีมีนก็หวยรัฐบาลนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ59นะครับ59ก็ออกข้างบนนะครับ95นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ ครับก็ งวดประจำวันที่16นะครับ16มีนาก็ให้เข้ามานะครับ46นะครับ ครับก่อนที่หวยจะเลื่อนนะครับก็ออกข้างบนนะครับ446นะครับ ครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ ครับงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับครับก็เลขที่ให้มานะครับ ก็มี54 56 57 58ครับแล้วก็ยังมีนะครับเลขกันนะครับ74 73 78นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขของฉบับนี้เลยนะครับ ครับก็เลขนะครับที่ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ59นะครับครับก็ออกนะครับ95บนนะครับให้บนนะครับ ครับก็มาดูของงวดประจำวันที่1นะครับ1มิถุนายนนะครับก็ให้เลขมานะครับชุด บนนะครับ6ชุดนะครับชุด2นะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับก็มี20 27 25 30 37 35นะครับ ครับแล้วก็ให้ชุด3ตัวมานะครับ ครับ3ชุดนะครับไม่ใช่3ตัว3ชุดนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มี35 36 38นะครับ ครับอันนี้ก็เห็นอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้นำเสนอให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขศาลเก่าคำชะโนดนะครับ ครับอันนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ครับก็ เดี๋ยวก็ถ้า ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ครับก็มาดูของชุดนี้กันก่อนนะครับก็เลขที่ให้มานะครับศาลเก่าคำชะโนดนะครับก็มี897 471 2ตัวนะครับก็มี57 97 83 88นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ เลขนะครับ ของล่างตรงๆนะครับของแอดนันนะครับแอดสุนันนะครับครับก็ให้เลขมานะครับ ก็มีตามสูตรก็มี04 05 14 15 24 25นะครับ ครับของงวดที่ผ่านมานะครับก็ เขาอ้างว่าให้มา22นะครับแต่ก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นแต่ก็แอดนันนี่ก็ให้ตรงให้จริงถูกจริงนะครับก็งวดก่อนนู่นนะครับก่อนหวยเลื่อนนะครับครับก็น่าจะให้จริงอยู่นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของแอดเวียงพิงนะครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ10บนนะครับ9นะครับก็ออกนะครับ95นะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่16นะครับมีนาครับก็ให้มานะครับ10บน4นะครับก็ออก4 4 4 6นะครับ46ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับให้เลข10บนนะครับเลขที่ออกเลขที่มีนะครับที่ให้มาก็มี7มี8มี9มี0มี1มี2มี3มี4นะครับ ครับก็แจ้งว่าเลขดับหลัก10นะครับก็มี6กับ5นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ได้นำเสนอให้ท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับครับของแอดเวียงพิงนะครับ ครับก็มา ดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ แอดต่อกฤษณะนะครับแอดต่อกฤษณะก็ให้เลขมานะครับ เลข เด่นนะครับเด่นบนนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มี3กับ4นะครับ3กับ4ครับก็ที่ให้มาข้างบนนี้ก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นเลยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของ เซียนมาตามนัดนะครับเซียนมาตามนัดก็งวดนี้ก็ให้มานะครับ1มิถุนายนนะครับ เด่น5นะครับเด่น5ครับก็ ก็เซียนมาตามนัดก็ให้แม่นอยู่นะครับก่อนที่หวยเลื่อนนะครับก็เข้ามานะครับ ก็ 4-5 งวดติดเลยนะครับครับก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของอาจารย์กุหลาบขาวนะครับอาจารย์กุหลาบขาวก็ให้เลขมาแล้วนะครับงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับ ครับเลขที่ให้มานะครับ3ตัวก็มี632 563 643 642 573 264 2ตัวนะครับเลขที่ให้มานะครับก็มี32 23 63 36 43 34 64 46นะครับครับแล้วก็ยังมี42 24 73 37 56 65นะครับแจ้งว่าบนล่างนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของดับล่างนะครับแอดกีนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้8มานะครับก็ออก22นะครับ ครับก็ มาดูของงวดนี้กันนะครับก็แอดกีก็ให้ดับบนมานะครับของงวดที่ผ่านมาก็ให้ หลุดนะครับ ไม่ ก็เข้านะครับเข้าตัวดับนะครับก็ หลุดนะครับก็มางวดนี้บนนะครับดับบนให้ดับ8นะครับแต่ดับล่างนะครับให้3นะครับดับล่างก็ดับขาดจริงๆนะครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้ดับล่าง8นะครับออก22นะครับงวดนี้ให้ดับล่าง3นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของบ้านไผ่เมืองพลนะครับบ้านไผ่เมืองพลก็ให้มาแล้วนะครับ ครับงวดประจำวันที่1นะครับมิถุนายนนะครับเลขที่ให้มานะครับก็มี10 20 13 23 14 24 19 29นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของเงินล้านนะครับเงินล้านงวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ ครับเลขเด่นนะครับก็มี0มี9มี2นะครับ ก็ลองมาก็0กับ9เด่น0กับ9นะครับก็ให้95มานะครับก็ออกข้างบนนะครับ95นะครับข้างล่างก็ออก22นะครับเด่น2ครับอันนี้ก็ ไม่เห็นนะครับไม่เห็นแต่ก็ให้จริงถูกจริงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นหนังสือนะครับมาจากหนังสือเงินล้านนะครับหนังสือหวยนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ ครับงวดนี้ก็ให้เลขเด่นมานะครับมี9มี2มี4มี7นะครับลองมาก็มี2 4นะครับ เด่นสุดนะครับก็4นะครับ ครับแล้วก็2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี40 48 46 45 20 28 26 25 90 98 96 95 70 78 76 75นะครับ ครับก็เงินล้านนี่ก็ก่อนหน้านั้นก็ยังให้เข้ามาตั้ง 7-8 งวดติดเลยนะครับถ้าคนที่ตามอยู่นะครับเงินล้านนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ แอดหนุ่มน้ำดำนะครับแอดหนุ่มน้ำดำก็ให้เลขมานะครับตามสูตรนะครับ วันนี้นะครับเด่นบนนะครับก็มี1กับ0นะครับ1กับ0ก็ประจำวันที่1มิถุนายนนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ เลขชนะการประมูลนะครับเลขชนะการประมูลก็ให้มาแล้วนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้ เลขวิ่งมานะครับวิ่ง9นะครับ ก็ข้างบนก็ออก นะครับ095นะครับแต่ให้094นะครับแต่เข้าเลขวิ่งนี่เข้ามา 3-4 งวดติดแล้วนะครับเลขชนะการประมูลนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ1มิถุนายนนะครับก็ให้เลขมานะครับวิ่ง3นะครับ ครับ3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี043 623 863 2ตัวนะครับ23 43 63นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ แอดฟ้าใสนะครับแอดฟ้าใสก็ให้เลขมาแล้วนะครับหวยไทยนะครับ ครับก็ให้เลขบนนะครับเด่น9 2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี90 91 92 93 94 95 96 98 99นะครับ ครับก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องศรเทพหวยแม่นแม่นะครับเป็นเพียงแค่สื่อกลางการนำเสนอเลขเด็ดเลขดังทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะครับ ครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ช่องศรเทพหวยแม่แม่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุกแนวทางนะครับที่มอบข้อมูลดีๆนะครับมาให้ทางช่องนะครับศรเทพนะครับได้นำเสนอท่านได้รับชมกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นแม่นะครับและช่อง หวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับ ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ